ตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตดึงผู้ร่วมงานทุกท่านกลับมาที่ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสทาง AIMS Data Center นะครับมาแชร์ ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ Data Center ให้กับทุกท่านได้รับ กันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ โอเคเห็นชัดไหมครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชื่อวิวัฒน์นะครับศรีจรัสสินนะครับปัจจุบันเป็น Head Operation Data Center ที่ AIMS Data Center Thailand นะครับบางท่านอาจจะรู้จัก AIMS อยู่บ้างนะครับเข้าใจว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับบริษัทเราชื่อ AIMS นะครับ AIMS นะครับเป็นผู้ให้บริการ Data Center จากประเทศมาเลเซียปัจจุบันเราเข้ามาทำ สร้าง Data Center ใน ประเทศไทยนะครับให้บริการมาประมาณปีกว่าๆนะครับ โอเคหัวข้อวันนี้ที่ผมจะมาแชร์จะเป็นเรื่องของเทรนด์ของ Data Center แล้วก็ Prediction ที่เรามองว่าในปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นะจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามากระทบกับธุรกิจด้านนี้บ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การดูเทรนด์ของ Data Center เนี่ยจะมีการทำขึ้นทุกๆปีจาก องค์กรจากหน่วยงานจาก Tech Forum ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับก็จะอัปเดตกันทุกปีว่าเป็นยังไงนะครับ มาถึงปีนี้เองเนี่ยเนื่องจากช่วงของ pandemic โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า เราอยู่กับมันมาสองปีแล้วตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เต็มเต็มปีนะครับนี้เข้ามาถึงต้นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วความชัดเจนของเรื่อง pandemic ตรงนี้มันก็ยังไม่ค่อยชัดมากนะครับว่าเราจะอยู่กับมัน ได้กลมกลืนขนาดไหน ปรับตัวรับกับมันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในแง่ของธุรกิจเองผมมองว่าหลายๆบริษัทก็เริ่มมีการปรับตัวนะครับแล้วก็แต่ก็ยังไม่ settle โดยทีเดียวนะครับรวมถึงธุรกิจ Data Center เองด้วยทั้งที่เป็นผู้ให้บริการและคนที่มี Data Center ใช้อยู่เองนะครับ เรายังมองว่าสิ่งที่ข้อ concern ก็จะมีอยู่ประมาณสี่เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกเรื่องของ people ของ resource เรื่องบุคคลแน่ๆนะครับว่า staff จะติดโควิดไหมจะทำงานได้ปกติไหมจะมีคนเข้าไปทำงานนู่นนี่ได้ เหมือนเดิมหรือยังนะครับ ในเรื่องของ service เองอาจจะมองว่ามันจะมีผลกระทบทำให้การบริการต่างๆธุรกิจต่างๆจะต้องมี interruption หรือว่ามีการเปลี่ยน requirement ที่ได้มาจากทั้งคู่ค้าลูกค้าและก็ ผู้ให้บริการผู้ใช้บริการต่างๆไหมนะครับอย่างหนึ่งที่กระทบตามมาคือเรื่องของ supply chain เราเห็นแล้วล่ะสองปีที่ผ่านมานะครับมีการ ส่งมอบบริการส่งมอบสินค้าอะไรต่างๆ ช้าช้ามากขึ้นเนื่องจากการติดต่อสื่อสารทำได้ไม่สะดวกนะครับอันนี้เป็นผลกระทบที่ตามมาในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ เพราะนั้นเอง business direction ของปีนี้ ก็ยังมองอยู่ว่า หลายบริษัทปรับตัวมาเยอะ แต่ก็คงต้องดูว่าแล้วจะ move ต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง ยังไง อะไรจะต้องโฮอีก อะไรจะยังไม่ต้องโฮนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นิดหนึ่งนะครับ จากการทำ survey ของหลายๆ Tech Forum ไม่ว่าจะเป็น Network World Uptime Institute นะครับ Data Center Frontier นะ Business Wide นะครับ ปีที่แล้วเองเนี่ยเป็นปีที่ ทั้งโลกอยู่กับโควิดมาเต็มๆนะครับ เพราะนั้นเทรนด์ที่เขามองแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังมองอยู่ว่าเรื่องของ Cloud Computing เรื่องของ Hybrid Cloud Public Cloud Private Cloud ทั้งหลายเนี่ย ยัง เป็น main หลักในเรื่องของที่จะต้องมี accountability คือมีผลกระทบมีความรับผิดชอบในการที่จะใช้งานตรงนี้มากขึ้นอยู่ อันนี้เราเห็นแล้วว่าทุกๆธุรกิจนะครับ มีการ move ระบบ เข้าไปใช้ cloud มากขึ้น แน่นอนปีที่แล้วเกิดขึ้นเดี๋ยวดูว่าปีนี้จะเป็นไงต่อ ถัดมาปีที่แล้วเขามองว่า เรื่องของ Smart Data Center การทำงานที่เป็น Automation มากขึ้น การทำงานที่เป็นลักษณะเรียกว่าเป็นเป็น dark dark data center คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนเข้าไปทำงาน physical จริง ๆ เข้าไป เกิดขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น มีการมาใช้งานมากขึ้น เนื่องจากโควิดนะครับ อันที่สามที่ปีแล้วมองคือเรื่องของ Edge Computing จาก demand ของอุปกรณ์ ไอ โอ ที การใช้ เอ ไอ และ Network ห้าจี ที่ deploy ไปแล้วในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกทำให้ traffic ของ Edge Computing เนี่ยวิ่งเข้ามามากขึ้น เขาก็มองว่ามีผลกับเทรนด์ของ Data Center นะครับ ส่วนหัวข้อที่สี่นี่สำคัญเพราะว่าเป็นหัวข้อที่ พูดกันมาหลายปีแล้วเริ่มเห็น นะครับแนวโน้มที่เป็นข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องของ climate change เรื่องของ sustainability ต่างๆ ในการใช้งาน Data Center มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้เขายังมองว่ายังไงกัน รวมถึงการค้นหา เทคโนโลยีที่เป็น innovate ใหม่ๆ เข้ามาเสริมการทำงานนะครับ นั่นคือปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้เองผม เอาข้อมูลมาจากหลาย ๆ Tech Forum แล้วมาสรุปเป็น ห้า หัวข้อหลัก ๆ ที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะครับ ดูว่าตัวไหนเองเป็นเทรนด์ที่ยังมองต่อเนื่อง หรือตัวไหนเป็นเทรนด์ที่ เราเห็นว่า มันเอาแล้วนะครับ โอเคนี่ไปที่เทรนด์แรกเลยนะครับ ก็ยังมองว่า Cloud Computing ยังเป็นเทรนด์หลัก ๆ ของ Data Center อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีความ concern มากขึ้นแหละในเรื่องของ ความ แข็งแรงความปลอดภัยของ Cloud นะครับ จาก survey ด้านขวาที่ทาง Uptime ทำจะเห็นว่าแบบสอบถามของปีที่แล้วจากทาง ไอ ที Enterprise ที่เข้ามาตอบคำถามนะครับ เทียบกันระหว่างปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเห็นว่ามีการ ตัดสินใจที่จะ move แอปพลิเคชันที่เป็น mission mission critical คือตัว core business หลักๆที่สำคัญเนี่ยไปรันบน cloud มากขึ้น แนวโน้มปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพันสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เป็นเป็นคนที่พร้อมที่จะ move แล้ว แล้วก็มองว่าไอ้ cloud เนี่ยมัน work ดีที่สุด แต่ในมองกลับกันนะครับ ตัวสีน้ำตาลจะเห็นว่าตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยยังมีหลายองค์กรตอบมาว่า เขาไม่คิดว่าแอปพลิเคชันหลักๆของเขาตัวที่เป็นสำคัญของเขาเนี่ยสามารถจะไปรันบนคลาวด์ได้ยังไม่มีแผนด้วยซ้ำ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้น้อยลง นะครับน้อยลงซึ่งเราก็คาดว่ามันคงจะน้อยลงเรื่อยๆ นะครับ แต่ทั้งนั้นนั่นเองเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีผู้ตอบแบบถามบางคนเนี่ยมองว่า move ไปคลาวด์แล้วในโซนโซนสีฟ้าเนี่ยแต่ก็ยังกังวลเรื่องของ การ สะดวกในการบริหารจัดการความเสี่ยงกับการใช้ service บนคลาวด์ครับอันนี้เกิดขึ้นทั่วโลกกับทุกๆองค์กรทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยผมว่าเราก็เกิดเหมือนกันนะครับแต่อันนึงที่ เห็นในปีที่แล้วคือเรื่องของ Public Cloud Private Cloud หรือหรือภาพที่เป็น Hybrid เนี่ย ก่อนหน้านี้เราเข้าใจว่าโอเคน่าจะทยอยไปใช้ Public กันมากขึ้น On Premise น้อยลงหรือว่าใช้ทั้งสองอย่างแล้วมีการแลกเปลี่ยน Data ระหว่าง Private กับ Public กัน แต่เอาจริงในปีที่ผ่านมาจาก Survey จะเห็นว่า ข้อมูลในการย้ายระหว่าง Public Cloud กับ Private Cloud เนี่ยมีไม่ได้เยอะอย่างที่คิด จนจนหลายหลายคนก็บอกว่า อะไรที่มันควรจะอยู่บน Cloud มันก็ไปอยู่บน Cloud แหละอะไรที่มันไปไม่ได้คือไปไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้นะพอดีเมื่อวานผมมีเข้ามาฟังสัมมนาจาก Cloud Provider อย่าง Nutanix หรืออย่าง เอ เอส ที่มาแชร์เรื่องของของ Cloud อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพหนึ่งที่มองเหมือนกันว่าการ move ไปบน Cloud ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับของในแต่ละองค์กร มันจะมี legacy system มีการเรื่องของ data เรื่องสำคัญเนี่ยติดอยู่เพราะนั้นการที่มองว่าโอเค Cloud มันดีมากพร้อมให้ deploy ได้เร็วแล้วทุกอย่างไปอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ รวมถึงหลายๆ organization หรือว่าคนที่เป็น regulatory นะครับเองก็ concern เรื่องของการเอา data ต่างๆไปอยู่บน cloud ตรงนี้เองกระทบมากับการให้บริการ data center เหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้ให้บริการ data center ก็จะต้อง มี ขั้นตอนมี policy ต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ย implement มากขึ้นนะครับในปีที่ผ่านมาผมผมก็ได้รับ อาร์ เอฟ พี จากลูกค้าแล้วก็มี concern เกี่ยวเรื่อง การเก็บข้อมูลใน data center ค่อนข้างเยอะ ถ้าเขาจะมา move มาใช้ cloud ที่อยู่ใน data center โอเคครับอันนี้คือเทรนด์แรกแต่มองว่า cloud ยังมีอยู่ยังน่าสนใจอยู่แต่ว่าคนจะดูเรื่องความเสี่ยงบน cloud มากขึ้นนะครับ เทรนด์ที่สองที่เราเห็นตรงนี้ ต่อเนื่องมานะครับเรื่องของ downtime uptime ความคงทนยืดหยุ่นของ data center ยังเป็น key สำคัญที่ต้องโฟกัสอยู่ดีนะครับที่จริงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับจากข้อมูลที่ทางแต่ละองค์กรเขาเก็บมาเนี่ย Data Center เอง ล่มน้อยลง ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างไม่แปลกใจมาก เพราะว่า ผลกระทบมันมาจากโควิดที่เกิดขึ้นนะครับ หลายองค์กรลด activity ในการทำงาน ลดขั้นตอนว่าจะต้องอัปเกรด จะต้อง เพิ่ม workload ต่างๆเนี่ยชะลอทั้งหมดทำให้กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นใน Data Center เนี่ยลดน้อยลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดหรือ down เนี่ยทำให้ลดลง แต่ในทางกลับกัน การ down ของ service ที่อยู่ใน Data Center แต่ละครั้งเนี่ยผลกระทบมันหนักขึ้น เพราะอะไร เพราะเราไปใช้ cloud มากขึ้น ถ้ามันเกิดอะไรกระทบขึ้นมาปุ๊บ มัน outage ไป มันกระทบกับ service มากขึ้น ถ้าดูจากกราฟจะเห็นว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ผู้ที่ตอบแบบสอบถามกับทาง Uptime เนี่ยมองว่า outage ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับ business ทั้งในเรื่องของ direct impact indirect impact property ต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยส่วนใหญ่จะตอบว่ากระทบไม่เยอะยังน้อยกว่า หนึ่งแสนเหรียญ นะครับ แต่จะเห็นว่าแท่งสีเหลืองเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ลงมาเหลือแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ตัวที่เพิ่มขึ้นน่ะมันเป็น ตัวตรงกลางที่บอกว่ากระทบมากกว่า หนึ่งแสนจนถึง หนึ่งล้าน หนึ่ง million นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า โอเคละกระทบปีที่แล้ว down outage น้อยลง แต่กระทบทีก็หนักมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างอย่างปีแล้วที่เราเห็นนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลายท่านน่าจะเห็นข่าวกันการ down ของ Service Provider หลาย ๆ เจ้านะครับอย่างในต่างประเทศอย่าง ซี ดี เอ็น Provider หลักอย่าง Fastly เขา down ไปช่วงวันกลางปีที่แล้วนะครับ เวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าทำให้เว็บไซต์ หลัก ๆ ของทั่วโลกเนี่ยใช้งานไม่ได้ พร้อมกันทั้งหมด นะครับ ซึ่ง error ตรงนั้นเนี่ยจริง ๆ ไม่ได้มาจากความผิดพลาดของ Data Center เป็นการผิดพลาดของ configuration เอง เนื่องจาก พอคนใช้ cloud มากขึ้น การ โครงสร้างเบื้องหลังของ cloud ผมมองว่ามัน complex มากขึ้น นะครับ หรือแม้แต่ Facebook เอง ตอนนี้ถ้า down ไว้สักแค่ สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง คน complain ก็จะเยอะแหละ นะครับ เพราะนั้นผลกระทบก็จะตามมา ค่อนข้างค่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ปีที่แล้วเรามีข้อมูล outage ใหญ่ ๆ อยู่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของ configuration ของระบบที่มีนะครับ แต่ถ้ากลับมาดูเรื่อง Data Center main focus ที่เป็น point ที่ทำให้เกิด outage หลักๆ ยังเป็นเรื่องของ power อยู่นะครับที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลองมาเป็นเรื่องของ network connectivity แล้วนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เรื่องระบบ cooling พอๆกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เรื่องของ software และ system นะครับแต่ที่บอกเรามองว่าเทรนด์ก็คือยังโฟกัสเรื่องของ uptime เพราะว่ามัน down ทีมันกระทบค่อนข้างหนักนะครับ เทรนด์ที่สามนะครับที่เราดึงมาก็คือเรื่องของ sustainability เรื่องของ consensus เรื่องนี้ซึ่งในในธุรกิจของ Data เราจะมองว่าตรงนี้เองเนี่ย มันยังไม่ค่อยแข็งแรงหรือชัดเจนมากนัก จริงๆทุกคนทราบว่า Data Center เป็นเป็น Infrastructure ที่จำเป็น แต่ว่ามีการใช้ resource ต่างๆค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้าแน่ๆนะครับ น้ำในการ จัดการเรื่องความเย็นนะครับ มีการปล่อย carbon emission ถ้ามีใช้ พวกน้ำมันเรื่อง backup เรื่อง generator ต่างๆ แต่เป็นสิ่งจำเป็นที่ใช้ใน Data Center นะครับ หลายๆ Cloud Provider เองก็จะโดน ข้อบังคับพวกนี้ มาให้ทางธุรกิจนั้นพยายามตอบให้ได้ว่า คุณมีวิธีการในการจัดการเรื่องของ sustainability ยังไงนะครับ ปีที่ผ่านมา อาร์ เอฟ พี หลายตัวจากบริษัทต่างชาติที่ทาง AIMS เราได้รับเข้ามานะครับ หนึ่งในข้อพิจารณาเป็นเรื่องของ sustainability เรื่องของ ecosystem เรื่องของ carbon emission การปล่อยใช้คาร์บอนว่าแต่ละ data center มีวิธีการจัดการยังไง ซึ่งตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่า ยังไม่ได้มี ขั้นตอน ที่เป็นเหมือนกับ win solution ที่ชัดเจนในแต่ละ Data Center นะครับ เพราะว่าก็จริงแล้วเนี่ยการใช้พลังงานหรือเลือกใช้พลังงานทางเลือกเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบได้กับ ตอบโจทย์ของความต้องการในทุกๆ Data Center ในทุกๆประเทศ โดยเฉพาะอย่างอย่างเมืองไทยในบ้านเราเนี่ยเรื่องของ พลังงานทางเลือกเรามีไม่เยอะนะครับ เราไม่มีการพูดถึงเท่าไหร่ ในต่างประเทศบางที่ก็มีการ เอาพลังงานทางเลือกอย่างแน่นอนพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานสะอาดที่หลายที่ เริ่มมองมาใช้ แต่ว่าก็กลัวผลกระทบที่เกิดขึ้น พลังงานน้ำพลังงานลมต่างๆ ก็ยังไม่ได้สามารถทดแทนได้เต็มที่ เพราะจริงแล้วการที่จะตอบสนองกับเรื่องของ sustainability เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกันว่า ในธุรกิจ Data Center เรามา กลับมามอง monitor การใช้งานของ อุปกรณ์ Server Storage หรือ Network ต่างๆ ใน Data Center มากขึ้น มีการดูเรื่องของ power consumption ให้ละเอียดขึ้น นะครับยกตัวอย่างอย่างกราฟข้างขวาที่ทาง Uptime เราเก็บข้อมูลมานะครับ เป็นคำถามที่ถามกับ Data Center และตอบเรื่องของ เรื่องของ power consumption เรื่องของ พี ยู อี นะครับ power usage efficiency ซึ่งเป็น key ตัวหนึ่งที่หลาย ๆ ที่มอนิเตอร์กันนะครับ จะเห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ผู้ตอบคำถามจะตอบว่าในแง่ของ ไอ ที Data Center Power Consumption เนี่ยเขามอนิเตอร์ นะครับเพื่อให้รู้ว่าใช้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ พี ยู อี และ พี ยู อี เป็นเรื่องของการ มอนิเตอร์ปริมาณไฟที่ผลิตขึ้นมาแล้วเอาไปใช้ว่ามันสัดส่วนที่เหมาะสมยังไงนะครับ ซึ่งไอเดียเลยก็คือผลิตมาร้อยใช้ร้อยแหละนะครับ แต่ทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ factor อยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งอาจจะเป็นประมาณถ้าสองต่อหนึ่งนะครับหนึ่งกว่าๆนี่ถือว่าดีแล้ว อย่าง AIMS เราเองเนี่ยเรามอนิเตอร์ตัว พี ยู อี เนี่ย ที่ Data Center ของ AIMS ที่กรุงเทพเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเราเก็บข้อมูล แปด ครั้ง แล้วก็คำนวณ พี โอ อี เกือบจะ real time ก็คือสิ้นวันทุกวันเราจะรู้ค่า พี โอ อี ของเราแล้วในแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มอนิเตอร์กันอยู่ หรือถัดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าเรามอนิเตอร์เรื่องของเขามอนิเตอร์เรื่องของ server utilization แต่ตัวนี้เองก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่าแล้วมันเรารู้ว่าใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วมัน sustainable หรือเปล่านะครับ โอเคนะเพราะเอาเข้าจริงมันเหมือนกับว่า วิธีการที่ในธุรกิจนี้จะจะตอบเรื่องของ climate change หรือว่า sustainability คืออาจจะมองว่าเรารู้ตัวว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราหาอะไรมาทดแทนนะครับ Data Center ในอเมริกา อย่างของ Microsoft มีข่าวมาว่าเขาสร้าง Data ใหม่ในพื้นที่ที่อยู่ในป่าเขาจะปลูกป่าเพิ่มเพื่อทดแทนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับอ่าขออนุญาตถัดมาเทรนด์ถัดไปที่เรามองของปี สองพันยี่สิบสอง ที่กระทบกับธุรกิจ Data Center ก็คือเรื่องของ Supply Chain นะครับ Supply Chain ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันผลมาจาก pandemic ที่ทำให้เกิดขึ้นเกิดจากโควิด สิบเก้า แน่ๆ เพราะว่าอันนี้เองไม่ได้กระทบเฉพาะธุรกิจ Data Center อย่างที่ทราบกันนะครับ กระทบไปถึงธุรกิจในการโลจิสติกการเดินทาง transportation นะครับแม้แต่ tourism อะไรต่างๆพวกนั้นมีผลหมดนะครับทำให้เราเริ่มเห็นวิธีการที่ Data Center จะต้องเข้ามาบริหารจัดการเรื่องของ supply chain มากขึ้นนะครับในต่างประเทศมีการเริ่มเริ่มที่จะ merge merge บริษัท บริษัทที่เคยเป็น vendor ไป merge กับบริษัทที่เป็น supplier ที่ผลิตสินค้าบางอย่าง เพื่อให้สามารถเข้าไป control ecosystem control life cycle ในการผลิตสินค้าให้ได้ดีที่สุดก่อนที่จะส่งมอบ จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจ Data Center เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการใช้มีผลกระทบกับ supply chain ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแน่ๆคืออย่างอย่างช่วงที่เป็น daily operation เรามีการทำ preventive maintenance ทุก quarter อุปกรณ์หลาย ๆ ตัวเราต้อง monitor แล้วดู performance ดู utilization ของมันเป็น real time ยกตัวอย่างเรื่องความเย็นเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับทำให้มีการที่จะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์เพิ่มเสริมเติมต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงปัจจุบัน Data Center ใหม่ๆ เวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยครับส่วนใหญ่เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ requirement ของลูกค้าตั้งแต่ต้น เราจะไม่ใช่เป็นการไปสร้างเป็น Data Center เปล่าๆรอไว้แล้วรอว่าเมื่อไหร่ลูกค้าสนใจจะใช้จะเข้ามาใช้จะมาเช่าเซิร์ฟเวอร์กี่ rack กี่ rack นะครับส่วนใหญ่แล้วจะมี requirement เบื้องต้นมาจากผู้ให้ผู้ต้องการใช้ ไม่ว่าจะเป็น enterprise หรือแม้ปัจจุบันกลุ่มของ โอ ที ที รายใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มี requirement ของ Data Center ค่อนข้างเยอะ เราจะเอา requirement นั้นมาก่อนเพื่อเพื่อมา build data center ให้ตอบโจทย์ความต้องการ ทีนี้ตอนที่เรา build data center ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือเราจะต้องมีการ order Facility ต่างๆ ในเรื่องของ Mechanical Electrical ต่างๆ กับทาง Supplier ซึ่งซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครสร้างสต็อกไว้เยอะ มันจะเป็น on demand ก็คือ order ไปแล้วเขาก็ build แล้วก็กำหนดการส่งมอบกัน ตรงนี้จะกระทบนะครับ กระทบกับทางธุรกิจทางด้านแน่ๆทำให้เราส่งมอบโปรเจกต์ได้ได้ช้าแล้วก็delay นะครับ ซึ่งในในธุรกิจตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นในช่วงปกติเราบริหารกันขนาดว่าเรา plan ว่า Data Center ขึ้นใน หก เดือนข้างหน้า ทุกอย่างต้องเข้ามาตาม time frame แล้วก็พร้อมใช้งานเพื่อให้ return ของการลงทุนเนี่ยมันกลับมาตามแผนของเรา ทีนี้พอซัพพลายเออร์ส่งของให้ไม่ได้ ยู พี เอส ต้องรอมากกว่า หก เดือน ตัว crack ตัวอะไรต่างๆต้องรอมากกว่า หนึ่ง ปีอะไรเงี้ยครับทำให้ตรงนี้delay หมดแล้วกระทบไปถึงหลาย ๆ ส่วนนะครับ จริงๆ มันมีคำว่าปีที่ผ่านมาในเรื่องของของของ chip factor อันนี้คงจะทราบแล้วว่าเรื่องของการส่งมอบ ซี พี ยู จากโรงงานผลิต ซี พี ยู รายใหญ่ของโลกหลายที่delay นะครับทบกระทบหลายหลายธุรกิจเลยนะครับ สิ่งที่ Data Center ทำก็คือเราเราเห็นว่าเขามีการปรับตัวเรื่องของการ manage เรื่องของ supply chain นะครับ มีการ order สิ่งที่จำเป็นมาอย่างล่วงหน้านะครับ มีการทำสิ่งที่ว่า spot purchase นะครับ ในการที่จะ confirm การสั่งซื้อทันทีที่มีที่มีการต้องการการใช้แล้วก็เร่งรัดตรงนั้นมากขึ้น ซึ่ง AIMS เราก็เจอปัญหานี้เหมือนกันในปีจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีนี้ก็มองว่ายังไงก็ยังคงอยู่แน่ๆนะครับ โอเค เป็นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับ อันนี้ก็ยังต่อเนื่องมาจากของปีที่แล้ว ปีแล้วมีการพูดว่า Edge Computing มันโตขึ้นมากนะครับ ปีนี้เรามองว่า requirement ตรงนี้ความต้องการตรงนี้เนี่ยยังไงก็ขยายต่อไป แต่มันจะขยายไปใน level level ของภูมิภาคแหละ เป็นระดับของ regional แหละนะครับภาพนี้เองเนี่ยมันทำให้เห็นว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆที่เข้ามานะครับ เชื่อมต่อเข้ามากับ Edge Network ที่ local Edge มันจะขยายมาถึง regional Edge ซึ่งมีความต้องการในการใช้ Data Center Co-location ของผู้ให้บริการจำนวนมากนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมันโตขึ้นในทุกๆประเทศ แล้วก็ปีนี้เองเราเห็นว่ามันเข้ามาในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับ มีการ merge ควบรวมหรือว่ามี Data Center ใหม่ๆ เกิดขึ้นในเมืองไทย ซึ่งมารองรับกับ requirement ตรงนี้หลายบริษัทนะครับ แล้วผู้เล่นตรงนี้ที่เข้ามาเนี่ยในภูมิภาคเองเนี่ยเป็นผู้เล่นในระดับอินเตอร์แล้วนะครับ จะไม่ได้จะไม่ใช่ Data Center ในในแต่ละประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของ Data Center ในแต่ละประเทศเองเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเป็น local practice ปกติแล้ว มันจะเป็น international standard มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันจะสอดคล้องกับภาพที่ผมจะโชว์ถัดไป ก่อนอื่นเดี๋ยวผมครบครบห้าเทรนด์แล้วนะครับ อันนี้ถามว่าแล้วมีอย่างอื่นที่ในงานเก็บข้อมูลของแต่ละฟอรัมเนี่ยเขามองอะไรอีกไหม ก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ อย่าง Metaverse ที่เพิ่งคุยกันไป การใช้งานของบล็อกเชน การที่ เติบโตขึ้นของบล็อกเชนของคริปโตเคอเรนซีนะครับการที่จะมาของเว็บ สามจุดศูนย์ หรือการใช้งาน เอ ไอ ที่มากขึ้น หรือแม้แต่ Infrastructure ที่เกี่ยวกับ Satellite ตัว Starlink ของ Elon Musk อะไรต่างๆนี้ ก็เป็นเทรนด์ที่ทางกลุ่มของ ธุรกิจ Data Center มองอยู่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งใหม่ๆพวกนี้ที่กำลังมาเนี่ยอ่ะโทษทีครับ เราก็มองว่า มันก็เป็นการที่จะ combine ก็คือรวมการใช้บริการ ใช้บริการของ Cloud Computing ให้มี Cloud Capacity มากขึ้นนะครับ มีอุปกรณ์ Connect มากขึ้น Edge Computing ก็จะโตขึ้น Demand ของ Data Center ที่เป็น Standard ที่มีดีไซน์ที่รับโหลด เยอะๆเนี่ยก็จะปรับตัวตามไปนะครับผมก็ต้องมองว่าตัวนี้ถ้ามันมา Data Center ก็ขยายตามขึ้นนะครับ โอเคครับ อ่าตรงนี้คือคือห้าเทรนด์ที่ผมรวบรวมมาจากหลายๆฟอรัมที่เขาพูดถึงกันนะครับ อ่าก่อนที่จะครบผมมีเสริมนิดนึง เรามามองมอง position ของของเมืองไทยเราบ้างนะครับ ว่ากับธุรกิจ Data Center เนี่ยในเมืองไทยเอง ปัจจุบันกับปีที่ผ่านมาเป็นยังไง อันนี้เป็นข้อมูลที่ดึงมาจาก ทาง บี โอ ไอ นะครับก็แล้วก็ Business Wire ที่เขา เอาข้อมูลตรงนี้มา วิเคราะห์ว่าแนวโน้มธุรกิจ Data Center ในเมืองไทยจะเป็นยังไง ครับแน่นอนเรื่องของคำหนึ่งเราได้ยินมาตลอดหลายปีแล้ว เรื่องของ Digital Transformation นะครับ Government สี่จุดศูนย์ อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ ทั้งรัฐบาลและเอกชนไทยเราโปรโมทตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็เป็นเป็นตัวที่เร่งให้เกิดการใช้งาน งานดิจิทัลงาน ไอ ที งาน Cloud Base ต่างๆ มากขึ้นนะครับก็ทำให้demand ในประเทศเราเราโตขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ ถัดมา บี โอ ไอ เองก็โปรโมทเรื่องของ Thailand Cloud Computing Market นะครับ ซึ่งเขาเชื่อว่าสามารถที่จะจ้างงานได้มากถึงเกือบ สามหมื่น งาน นะครับ ซึ่งก็ต้องมาลองดูกันผมว่าเรากระทบจากโควิดมามันมัน delay อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน แถมเขายังคาดการณ์ว่าการใช้ Big Data จะโตขึ้นปีต่อปีนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ต้องบอกว่าการคาดการณ์ตรงนี้ของ บี โอ ไอ เนี่ยมันก่อนที่จะโควิดมา เพราะว่า ข้อมูลตรงนี้เขาดึงมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก-สองพันสิบเจ็ด นะครับ รวมถึงอันหนึ่งที่ที่มีผลโดยตรงกับธุรกิจ Data Center คือเรื่องของการที่ บี โอ ไอ ให้ benefit กับ ธุรกิจ Data Center เข้ามาสร้าง Data Center ในประเทศไทย นะครับ แต่ต้องบอกว่าเขาเขาไปเจาะจงนิดหนึ่งเขาเจาะจงว่าเข้ามาสร้างในพื้นที่ อี อี ซี นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ ผมจะว่าอยู่ประมาณพื้นที่ สาม จังหวัดด้านตะวันออกฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองตรงนั้นนะครับ ให้ benefit เรื่องของ tax นะครับจริงมันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับบอกให้ benefit แปด ปีจริงๆก็เกือบจะหมดแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นการเติบโตมากเท่าที่ควรนะครับ โอเค Government สี่จุดศูนย์ เรื่องของ Smart City นะพวกนี้ก็เป็นตัวเร่งทำให้ธุรกิจ Data Center เมืองไทยโตขึ้นนะครับจริง Smart City จากแผนของ บี โอ ไอ เขาไม่ได้มองแค่กรุงเทพอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับก็แต่ว่ามีการโปรโมทว่าจะทำในภูเก็ตในเชียงใหม่ขอนแก่นชลบุรีระยองอะไรต่างๆพวกนั้นอีกนะครับ อันนี้เองมันทำให้ Data Center ปัจจุบันในเมืองไทยนะครับ จากสมัย สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เผู้ให้บริการส่วนใหญ่จะเป็นผู้ให้บริการที่อยู่ในธุรกิจ Network เป็น Telco เป็น ไอ เอส พี นะครับแล้วก็มีพื้นที่ Data Center ที่ใช้เองบางส่วนและขยายเพิ่มนะครับต้องปรับตัวให้เป็น ธุรกิจที่ให้บริการด้าน Data Center แบบ Standard มีมาตรฐานมากขึ้นเพราะผู้เล่นต่างชาติเข้ามา ปีที่ผ่านมารวมทั้ง AIMS เราด้วยนะครับเราถือเป็นผู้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 เล่นในธุรกิจที่ต่างชาติเข้ามาผมเห็นอยู่แล้วไม่น้อยกว่า สามหรือสี่ บริษัทใหญ่ๆเข้ามาในภูมิภาคนี้เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งทำให้พวก โอ ที ที ไม่ว่าสัญชาติไหนนะครับ พร้อมที่จะเข้ามาใช้บริการถ้าเรามี Data Center ที่มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ อ่าก่อนที่จะถึงหัวข้อสุดท้ายอันนี้เป็นเป็นภาพหนึ่งที่ผมจะเสริมให้หลายท่าน เข้าใจเรื่องของ geographic ของภูมิภาคนี้นะครับอันนี้ภาพที่เห็นเนี่ยผมดึงมาจากทางเว็บไซต์ submarine cable map dot com นะครับเป็นข้อมูลของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เส้นทางเดินเรือนะครับเป็นเส้นทางของ เคเบิลใต้น้ำนะครับเป็นเส้นทางที่ข้อมูลในการใช้ อินเทอร์เน็ต ของเราวิ่งผ่านออกไป นะครับจะเห็นว่าจุดที่เป็น hub ของภูมิภาคนี้ของ region นี้ หนีไม่พ้นสิงคโปร์นะครับเป็นจุดที่เห็นว่าเคเบิลจะวิ่งเข้ามากระจุกตัวกันที่สิงคโปร์ตรงปลายแหลมตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะเขาลงทุนและ invest ตรงนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เมืองไทยเองเราเคยมีแผนที่จะพยายาม เชิญชวน ผู้ให้บริการต่างๆหรือแม้แต่ในในประเทศไทยเราเองลงทุนนี้มากขึ้นแต่ว่า ผมบอกแล้วว่าเราไม่ทันแล้วล่ะเราควรจะต้องปรับ strategy ของเราแบบใหม่นะครับเรื่องของ submarine คงไม่ทันแล้วนะครับแต่เราต้องใช้งานตรงนี้อยู่เพราะว่า traffic หลักๆของภูมิภาคนี้เนี่ยมาจาก ซี แอล เอ็ม วี และประเทศไทย มาจากด้านบนซึ่ง submarine cable ไม่ได้วิ่งตรงเข้ามาถึงมากนักนะครับเนื่องจากมันคงเป็นปัญหาเรื่องภูมิภาคด้วยครับเพราะว่าตรงอ่าวไทยเราเองเป็นเป็นทะเลปิดไม่ได้ open ขนาดเหมือนกับแปซิฟิกหรือว่าฝั่งอันดามันนะครับแล้วการลงทุนเรื่อง submarine เองเนี่ยมันเป็นแผนระยะยาวแล้วลงทุนค่อนข้างสูง นะครับ โอเคเพราะนั้น traffic ส่วนใหญ่มาจากด้านบนปัจจุบันเอง traffic จำนวนมากจาก ซี แอล เอ็ม วี และประเทศไทยนะครับ วิ่งลงภาคใต้ทะลุมาเลเซียออกไปที่สิงคโปร์เพื่อที่ออกไปต่างประเทศนะครับปัจจุบันยังเป็นภาพนี้อยู่และอนาคตผมมองว่ายังเป็นภาพนี้แหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอ demand ในภูมิภาคตรงประเทศไทยตรง ซี แอล เอ็ม วี มากขึ้น การดีไซน์ Data Center ที่จะเสิร์ฟจะเซิร์ฟเรื่องของ Edge Computing Cloud Computing มันจะวิ่งลงไปอยู่ทางภาคใต้ทางมาเลทางสิงคโปร์อย่างเดียวไม่พอนะ เพราะว่ามันมีความต้องการใช้เรื่องของ latency เยอะขึ้น ต้องการ latency ที่สั้นจริงๆน้อยจริงๆในการ response time ของแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บน cloud เพราะนั้นพวกนี้มันดึงให้ ผู้ให้บริการ ที่มีความต้องการใช้ Data Center หลักๆเนี่ยวิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับมาสร้าง Data Center ที่เป็นมาตรฐาน มากขึ้นนะครับ โอเค
คุณวิวัฒน์ครับขอโทษทีนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับต้องสรุปจบแล้วครับ
โอเค เพราะฉะนั้นถ้าจะเสริมนิดนึงเรื่องของการเลือก Data Center ที่เหมาะสมสำหรับ Enterprise ต่างๆนะครับ Location จะเป็นเรื่องหลักอยู่ว่า Location ที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เรื่องของ Internal Standard ที่ควรจะต้องมีอันนี้คือถือว่าต้องมีเลยนะครับ เรื่องของ เอส แอล เอ เรื่องของ Data Privacy แล้วก็เรื่องของต้นทุน Budget ที่จะเหมาะสมนะครับ AIMS เราเองนะครับ อย่างที่แจ้งคือเราเป็นบริษัทมาเลเซียนะครับ เราอยู่ในธุรกิจนี้มามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเรามี site ที่กรุงเทพแล้ว เราเริ่มต้นที่ หนึ่ง เมกะวัตต์นะครับ มีเป็น Standard Tier ทรี นะครับ มีการดีไซน์ที่เป็นทั้ง N plus หนึ่ง แล้วก็ ทู เอ็น นะครับ โอเค ผมคงจบหัวข้อผมประมาณเท่านี้นะครับ ก่อนจบกันไปผมมี สอง โปรโมชั่นให้นะครับสำหรับ คิว อาร์ Code นะครับ รบกวนถ้าใครสนใจได้อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มรบกวนเข้าไปกรอกแบบสอบถามนะครับ แล้วก็เราจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะครับ หรือว่าเราจะอีเมลมาที่อีเมลที่ระบุไว้นะครับ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ AIMS Data Center ได้เลยนะครับจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่สองสำหรับองค์กรที่มีความต้องการที่จะใช้ Data Center ทำ Co-location อยู่แล้ว เรามีโปรโมชั่นฟรี monthly หนึ่งเดือนนะครับ ใช้โปรโมชั่นโค้ดตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม ที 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 โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ